เกียร์ออโต้อย่างที่หนูนาบอกว่าคันนี้ขับสบายนะคะ เวลาลูกค้ากลับต่างจังหวัดไม่เมื่อยขาแน่นอนนะคะขับได้ทั้งพี่ผู้หญิงแล้วก็พี่ผู้ชายเลยนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับหนูนานะคะ วันนี้นะคะหนูนาจะมาแนะนำนะคะ ในส่วนของรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะคะ เป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Mitsubishi นะคะไททันนะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ คันนี้นะคะปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้นะคะผ่อนสบายนะคะ ราคาเบาๆเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ราคาขายเราอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนสบายมากนะคะ ในส่วนของคันนี้แล้วก็เป็นออโต้ด้วยนะคะล้อคันนี้นะคะฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้จัดได้ล้นๆเลยค่ะจ้ะเดี๋ยวเราไปดูภายนอกและภายในกันเลยว่ารถคันนี้น่าใช้ยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยไปค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ล้อจัดส่งมาแล้วนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็คือขอบ สิบแปด นะคะล้อแม็กหล่อๆเลยนะคะอ่ะ ในส่วนของภายนอกค่ะคันนี้นะคะค่อนข้างสวยเลยนะคะ เป็นสีขาวนะคะ สะอาดน่าใช้มากนะคะ แล้วก็รับประกันว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะจ้ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของภายในนะคะคันนี้นะคะเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลง่าย แล้วก็คอนโซลค่อนข้างใหม่เลยนะคะคันนี้ถือว่าสวยมากคันนี้นะคะ แล้วก็ออโต้ด้วยนะคะขับสบายนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถนะคะกับต่างจังหวัดในช่วงของปีใหม่นี้แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ แล้วก็นะคะในส่วนของนี้นะคะก็จะมีแอร์นะคะแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะคันนี้นะคะ เป็นสี่ประตูนั่งสบายๆเลยนะคะ ไม่ปวดขาด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะคะ ถ้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถนะคะ รุ่นนี้อยู่นะคะ เชิญที่เต็นท์ยีนออโต้คาร์ได้เลยนะคะ อย่างที่หนูนาบอกนะคะ คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนอยู่แค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทได้เลยค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ หนูนาต้องลาไปก่อนค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร